นะครับ อยู่ ทางด้านหน้าด้านหลังฝาโลงประมาณ หน้าของตัวอุโบสถ
ครับก็สวัสดีครับ
หลังจากนั้น ก็คือรูปที่ได้ออกมาก็คือว่า จะเป็นตัวยาว นะครับเป็นตัวยาว
ทิ้งไม้ซะแล้ว ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับ เป็นวันที่ทางคณะเพจอีจันนะครับได้มาจัดกิจกรรมนะครับพายเรือเพื่อน้องนะครับที่วัดพุทธพรหมยานนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับพระอาจารย์เอกลักษณ์ปัญญาคโมท่านจะนำพาพวกเรานะครับไปเยี่ยมชมอุโบสถของวัดพุทธพรหมยานและก็นำพาเราไปกราบสมเด็จองค์ปฐมพระวิสุทธิเทพที่อยู่บนอุโบสถชั้น2ด้วยนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์อีกสักครู่ท่านก็จะนำพาพวกเรานะครับไป เล่าถึงความเป็นมานะครับว่าทำไมเราถึงต้องสร้างอุโบสถหลังนี้นะครับที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี่นะครับตอนนี้นะครับประชาสัมพันธ์นะครับวัดเปิดทุกวันแล้วนะครับเปิดทุกวันแล้ววันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะครับใครพี่ๆที่เดินทางมาวัดพุทธพรหมยานแล้วอย่าลืมมาด้านหลังมุมนี้นะครับมุมนี้ถือว่าเป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งมีน้องกวางทองนะครับรอต้อนรับพี่ๆถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ก็บรรยากาศในวัดพุทธพรหมยานนะครับในช่วง บ่ายๆนะครับแนะนำนะครับถ้าเกิดมานะครับไม่อยากร้อนมากนะครับให้มาช่วงเวลาประมาณสักบ่าย 3 โมงนะครับวัดเราปิด 5 โมงเย็นนะครับก็คือถ้าเรือเราปิด 5 โมงเย็นเรือรอบสุดท้ายนะครับถ้าเกิดพี่ยังไม่ได้ออกจากที่วัดยังมีเรือรับส่งกลับอยู่แน่นอนนะครับช่วงเย็นๆช่วงบ่ายๆตรงนี้จะร่มเย็นมากๆนะครับ ก็พี่ๆ FC ที่เป็นทั้งเพจ Facebook ของวัดพุทธพรหมยานแล้วก็ใน YouTube ของวัดพุทธพรหมยานนะครับเดี๋ยวเราจะไปกราบ พระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับนำโดยพระอาจารย์เอกลักษณ์ปัญญาคโมนะครับวันนี้นะครับก็ได้ร่วมกับทางเพจอีจันนะครับที่เราจะตั้งกองเรือพายเรือเพื่อน้องนะครับก็ ตอนนี้เรา ได้ยอดคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็จะมาทอดผ้าป่าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ พรุ่งนี้ถ้าพี่ๆท่านใดว่างนะครับวันอาทิตย์เวลา 13 นาฬิกานะครับพบกันที่วัดพุทธพรหมยานนะครับศาลาเรือนแก้วอมาตยกุลเราจะมีพิธีทอดผ้าป่าสร้างโรงเรียนให้กับ เด็กพิเศษโรงเรียนทองผาภูมินะครับ
พี่อาร์มค่ะรับคนต่อได้เลยนะ เดี๋ยวคนกำลังจะเดิน
โอเคครับ ครับก็ตอนนี้นะครับพระอาจารย์เดี๋ยวท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับกำลังเสวนากันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะพาพวกเราไปยังอุโบสถนะครับเรียบร้อยครับ
เขาจะปิดไมค์อะลูกเมื่อกี้นี่จันบอกจะปิดไมค์
ติดไมค์พระอาจารย์ใช่ไหม เอามารับสิยืนอยู่ทำไมล่ะ
ขออนุญาตถามก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวได้ไป
เจอกัน
พี่ต้องหันไม่ให้มันโดนกับไมค์
ไม่ทำไมเอามานี่พี่
เดี๋ยวหนูขอติดของหนูด้วยครับของหนู FC
มันจะเสียงมันจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะต้องปิดหลบๆหน่อยมันเท่ดีอ้าวอ๋อ แม่ไม่ตัวเท่
โอ้โห
เราหนึ่งสอง
ยังไม่ได้เปิด
เราหนึ่งสองมา เดี๋ยววันนี้พาไป ชมพระอุโบสถ ดินแดนพระนิพพานในวัดพุทธพรหมยาน ว่าเราสร้างอุโบสถไว้จำลอง สวรรค์จำลองพรหมจำลองพระนิพพานเอาไว้ให้เป็นที่ เราได้ปฏิบัติธรรมเป็นที่พักกายพักใจ นะให้กับพวกเราทุกคนที่เดินทางมายังวัดพุทธพรหมยานวันนี้ นะจะได้ดูสถาปัตยกรรมต่างๆลวดลายไทยนะความเป็นพระพุทธศาสนาของพวกเรานะก็ต้องถือว่าเป็นวัดของพวกเราทุกคนนะไม่ใช่วัดของพระอาจารย์หรือวัดของคนหนึ่งคนใด พระอาจารย์สร้างถวายไว้เป็นพุทธบูชาในพระพุทธศาสนาก็มีความหวังให้ญาติโยมพุทธบริษัทที่เดินทางมายังวัดพุทธพรหมยานเนี่ยได้มาเยี่ยมชมแล้วก็เกิดความชื่นใจ นะอนุโมทนาในบุญกุศลที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้เดินทางมาร่วมบุญสร้างวัดกับพระอาจารย์ไว้ที่นี่เดี๋ยวเราจะได้พากันเดินไปดูพระอุโบสถว่าพระอุโบสถทั้งสองชั้นของวัดพุทธพรหมยานเนี่ยประดิษฐานองค์พระพุทธปฏิมานะอย่างไรนะแล้วก็มี ลวดลายต่างๆเนี่ยมีความหมาย อะไรที่ซ่อนเอาไว้นะในรูปแบบของอุโบสถให้เราได้มาศึกษานะได้มาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมนะของพุทธศาสนาของพวกเรานะช่วยกันดำรงคงมั่นให้สืบทอดพระศาสนาไปจนครบ 5,000 ปี ก็ยังมีความหวังว่าพระอุโบสถที่พระอาจารย์ทำด้วยสแตนเลสเนี่ย นะแล้วก็ลวดลายที่หล่อด้วยเนื้อปีกเครื่องบินเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นาน
ด้านหน้านี้ใช่ไหมคะ
นะ แต่ด้านหน้านี้เป็นพระอุโบสถนะที่เราจะไปเยี่ยมชมกัน
ออกครับแต่ว่าของผมมันแคบ ติดนี่เลย
ได้ไหม นะก็เป็นพระอุโบสถ นะที่เราจำลองนะมุมนี้ นะของ สวรรค์หรือ ชั้นของพระนิพพานคือเป็นเมืองแก้วนะถ้าเกิดว่าเราจะทำให้เป็นแก้วสว่างเหมือนพระนิพพานเราคงทำไม่ได้แต่ว่าเราจำลองให้มีสีเราก็ใช้แก้วกระจกนะเอาประดับให้เกิดการแวววาวนะเหมือนจำลองเมืองแก้วเมืองพระนิพพานเอาไว้ให้พวกเราได้ชื่นชมนะในความงาม เรามีใจที่ผูกพัน นะวัดเนี่ยถ้าเราได้มาชื่นชมเราได้มาเห็นแล้วเรามีความชื่นใจแค่เราชื่นใจนะ เราก็ได้บุญไปกับผู้สร้างด้วยแล้วนะแล้วถ้าเราน้อมใจอนุโมทนาบุญทั้งหลายนะกับคนที่นะได้มาร่วมด้วยช่วยกันได้มาสร้าง นะพระอุโบสถเอาไว้พระพุทธเจ้าตรัสว่าสังฆทาน100 ครั้งไม่เท่าวิหารทานครั้งหนึ่งฉะนั้นวิหารทานที่เราสร้างเอาไว้ในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นพุทธบูชา นะต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เดินทางมาแล้วอุปสมบทเพราะว่าอุโบสถนี่เป็นที่ให้กำเนิดของพระสงฆ์เรานะฉะนั้นอานิสงส์ของการสร้างพระอุโบสถเป็นวิหารทานด้วยเป็นที่ให้เกิดของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเพื่อสืบทอดศึกษา นะแล้วก็พระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้านะแล้วก็ได้บำเพ็ญตนในคุณงามความดีเนี่ยสืบไป นะ เดี๋ยวเราเดินไปที่โบสถ์กันไหม ต้องออกทางนี้นะต้องออกทางนี้เดี๋ยวเดินไปด้วยกัน ระยะทางตรงนี้จากที่เราออกมานี่ประมาณสัก50 เมตรเดินไปแป๊บเดียวถึงเลยนะ
ตอนนี้นะคะก็นักพายสายบุญของเราก็จะร่วมเส้นทางนะคะเดินชมบรรยากาศรอบๆวัด
เหลืออีกประมาณสัก 10% เสร็จตกแต่ง
มีหลายมีพื้นที่หลายชิ้น หลายแปลง เขาแบบเขาถวาย
อันนี้ก็เป็นศาลาที่เราใช้ปฏิบัติธรรมประกอบกิจของพระพุทธศาสนางานในพระพุทธศาสนาต่างๆเวลามีงานวิสาขะอาสาฬหะมาฆะเข้าพรรษาออกพรรษาก็จะใช้ศาลา หลังนี้นะก็มีพื้นที่ใช้งานนะ 1,600 ตารางเมตรหรือว่า1ไร่ ส่วนมากวัดเราจะเน้นสีขาวแล้วก็เป็นกระจก นะเพราะว่าอยากจำลองวัดให้เหมือนสวรรค์ นะเวลาข้ามมาแล้วเย็นกายเย็นใจสบายกายสบายใจเพราะว่าสีขาวเป็นสีของความบริสุทธิ์สะอาด นะโปร่งนะเวลาเราอยู่บ้านเราก็เหมือนกันถ้าเราบ้านเราเป็นสีขาวรู้สึกว่าเราเข้าไปแล้วเรา สดชื่นเรารู้สึกว่ามันสะอาดแล้วก็เรารู้สึกเบากายเบาใจนะก็อยากให้ทุกคนที่เดินทางมาที่วัดแล้วมีความสุขกายสบายใจได้มาอนุโมทนาบุญในสิ่งที่พระอาจารย์เองเป็นผู้นำในการสร้างกุศลทั้งหลายกับญาติโยมพุทธบริษัท ที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะวันนี้ก็เป็นปีที่11เดือนแรก นะ10 ปี1 เดือนนี้นะที่เราสร้างวัดมาด้วยกัน นะเราย้อนไปเมื่อวันที่21 พฤษภาคม พ.ศ. 2558 นะ ก็เป็นปีที่เริ่มเดินทางมาที่วัดนะแล้วก็นี่ก็เป็นวิหาร 1 ไร่นะหรือว่าวิหารหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะศาลาพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ในศาลาเนี่ย เราเวลาเราจำลองขึ้นมานะโยมนะโยมเข้ามาพร้อมๆกันได้นะทุกคนนะ เราจำลองนี่เวลาที่เราเดินเข้ามาในอุโบสถขอโทษเราเดินเข้ามาในศาลาเนี่ยเราจะเห็นองค์พระพุทธปฏิมาที่เป็นประธานอยู่เบื้องหน้านะเป็น พระนาคปกนะก็จำลองเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะประธานอยู่สมัยที่พระองค์บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็พญามุจลินนาคราชก็มาม้วนนะ เพราะกลายเนี่ยให้พระองค์เนี่ยประทับแล้วก็บังฝนเอาไว้นะเป็นระยะเวลาหนึ่งก็เลยเป็นที่มาของการสร้างพระนาคปกถ้าเราเข้ามาในศาลาเรามองไปในด้านบนนะพระอาจารย์จะจำลองเป็นในเรื่องของพระธรรมจักร นะพระธรรมจักรคือธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเราเดินเข้าไปจนสุดเราจะเห็นพระธรรมไปตลอดถ้าเราเดินย้อนกลับมาเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของวิมานนะจะไม่เหมือนกันคือทุกอย่างที่ทำเอาไว้เป็นปริศนาธรรมในพระพุทธศาสนาเรานะให้พวกเราได้เห็นพระพุทธเจ้านะที่อยู่ด้านข้างทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าพระชำระหนี้สงฆ์นะพระชำระหนี้สงฆ์ก็คือสร้างเท่าพระประธานในพระอุโบสถทั่วไป แต่ว่าญาติโยมที่มาสร้างแต่ละคนเนี่ยตั้งใจเป็นเจ้าภาพถวายคำว่าชำระหนี้สงฆ์นี่มีผลกับชีวิตพวกเรามากนะ บางคนเราเป็นหนี้สงฆ์โดยที่ไม่รู้ตัว นะแล้วก็คนที่เป็นหนี้สงฆ์เนี่ย จะทำให้ชีวิตเนี่ย บางครั้งทำกินมีอุปสรรคทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จทำแล้วได้อะไรช้าเกินไป นะทำแล้วได้อะไรช้าเกินไป นะมาเพราะว่าเราไปเป็นหนี้สงฆ์เขาแล้วเนี่ยหนี้สงฆ์เนี่ยทำให้ชีวิตเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดไม่ได้แล้วเวลาตายแล้วตกนรกก่อนนะ เพราะว่าหนี้สงฆ์เป็นหนี้สงฆ์นี่แปลว่าของสงฆ์นะ หนี้สงฆ์นี่มีความละเอียดละออนะบางทีบางครั้งเนี่ยเราเป็นหนี้โดยไม่ได้ตั้งใจบางทีเราเข้ามาในวัดอย่างเราเข้ามาในเขตวัดอย่างนี้นะแล้วเราก็เดินไปเห็นก้อนหินก้อนหนึ่งมันสวยนะเราก็คิดว่าเราเก็บหินก้อนนี้เอาไปเดี๋ยวเราเอาไปทับหนังสือที่บ้านดีฝ่าวัดมันเป็นสาธารณะเนาะมันไม่ได้มีใครเขาห่วงห้ามใช่ไหมโยมเนาะแล้วเราก็เก็บหินไปก้อนหนึ่งเอาไปทับหนังสือไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยนั่นเป็นหนี้สงฆ์นะโยม ไม้สักชิ้นหนึ่งนะถ้ามันลอยไปเนี่ยมันลอยไปจากวัดมันลอยไปตามน้ำอย่างเนี้ยมันเป็นไม้ที่วัดไม่ได้ใช้แล้วล่ะที่มันลอยผ่านหน้าบ้านเราแล้วคิดว่าไม้เนี่ยมันเก็บมาทำฟืนก็ได้นะแล้วเราก็เก็บขึ้นมาทำฟืนเราเป็นหนี้สงฆ์นะโยมมันละเอียดอ่อนอย่างนี้สมัยโบราณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรารู้ดีนะ เราจะ เทศกาลช่วงปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ไทยละปีใหม่ไทยเนี่ยก็จะมีการก่อพระเจดีย์ทรายขนทรายเข้าวัดเพราะคิดว่าเราเดินจากวัดเนี่ยทรายมันติดเท้าออกไปใช่ไหมโยมเราเป็นหนี้สงฆ์เขามีการแก้มาตั้งแต่โบราณเลยนะแต่ว่าเป็นความฉลาดของคนโบราณปู่ย่าตายายเราเมื่อสมัยก่อนคือเขาป้องกันการตกนรก แล้วการเป็นหนี้สงฆ์เนี่ยจะบังตาทุกอย่างทำให้เราเห็น ผิดเป็นถูกเห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ดีในบางครั้งแม้กระทั่งตายไปบุญที่เราทำเนี่ยยังเกื้อหนุนไม่ทันต้องไปใช้กรรมก่อนเลยแม้แต่พระเรานะอย่าบอกว่าพระอาจารย์เป็นเจ้าวาดมีโอกาสเป็นหนี้สงฆ์ไหมมีโอกาส คำว่าสงฆ์คือคณะสงฆ์นะสมมติวัดนี้เรามีอยู่5รูป6รูปด้วยกันอย่างเนี้ย แล้วพระอาจารย์ทำอะไรโดยพระการโดยที่ไม่ปรึกษาคณะสงฆ์หรือไม่ได้รับการยินยอมจากคณะสงฆ์หรือญาติโยมทำบุญมาในส่วนของสงฆ์และพระอาจารย์นำไปใช้ตัดสินใจคนเดียวก็เป็นหนี้สงฆ์ และพระเป็นหนี้สงฆ์นี่ลำบากกว่าโยมเยอะ นะโยมนะเพราะว่าตกนรกง่ายที่สุดนะโยมนะเพราะอะไรเพราะว่าพระเราอยู่ด้วยคุณธรรมศีลธรรมญาติโยมมีศีล5ข้อก็ไปกันตลอดรอดฟังพระมี227ข้อถ้าคิดว่าเราศีลเหมือนกับสะพานที่ข้ามแม่น้ำอ่ะ ญาติโยมศีล5เหมือนเราข้ามสะพาน3เมตรอ่ะโยมกิ้งยังไม่ตกเลย พอเหลือสักศีล8ก็เหลือสัก1เมตร พอเป็นเณรศีล10เหลือ50เซน50เซนนี่พอเดินได้นะ แต่พอพระเหลือ10เซน เหมือนกับเราต้องคอยเอาเท้าหนีบไปประคองตัวไปใช่ไหมโยมฉะนั้นสิ่งที่เป็นคุณธรรมความดีที่พระเจ้าสอนเนี่ยมีคุณค่าหมดเลยมีประโยชน์มากทีนี้พระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงของเราเนี่ยท่านก็เป็นห่วงลูกหลาน ถ้าเราเป็นหนี้สงฆ์โดยที่เราไม่รู้ตัวเราจะทำยังไงให้หมดหนี้ ใช่ไหมโยมเพราะว่าท่านก็เพราะว่าพระคุณหลวงพ่อเราเนี่ยท่านมี ดวงปัญญาที่แจ่มใสท่านเข้าถึงพระรัตนตรัยเข้าถึงพระพุทธเจ้าได้ตลอดเวลานะเข้าถึงคุณของท่านโดยตรงโดยสมบูรณ์ทำให้ท่านทราบว่าการสร้าง องค์พระพุทธปฏิมาเนี่ย แล้วก็ หน้าตักเท่าพระประธานทั่วไปเนี่ยก็คือ4 ศอก โยมนะนี่หน้าตัก4 ศอกนะทุกองค์เลยนะโยมนะจะชำระหนี้สงฆ์ของคนคนหนึ่งได้ให้หมดไปเลยนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้หมดเลยเมื่อสร้างพระนะ ทีนี้ถ้าปิดทองคำอย่างนี้ปิดทองคำแท้อย่างนี้ ได้ทั้งคณะสมมติเนี่ยคณะพวกเรามาขนาดนี้นะแล้วเรามีคนเริ่มสมมติว่าโยมเริ่มขึ้นมาแล้วทุกคนก็คนละบาท2 บาทใช่ไหมโยมเนาะแล้วเราปิดทองอย่างเงี้ยเท่ากับทั้งคณะเราเนี่ยปลดหนี้สงฆ์เลยนะ นี่คือเป็นอานิสงส์ที่เกิดขึ้นใน สายบุญของพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดของในสายบุญของหรือว่า ในสายของพระคุณหลวงพ่อเราเนี่ยจะมีการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์เนี่ยมาก แล้วก็พระอาจารย์ก็สร้างที่นี่แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะสร้างตรงเจดีย์แล้วก็ตรงลานจอดรถที่ใครเห็นตู้คอนเทนเนอร์เยอะๆกำลังขึ้นหลังคาแล้วก็จะสร้างพระชำระหนี้สงฆ์เหมือนกันนั้นถ้ามีโอกาสพวกเราก็มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะ แล้วก็นี่ก็มากราบถวายความเคารพนะหลวงพ่อนาคปกของเรานะแล้วก็หลวงปู่ปานหลวงพ่อพระราชพรหมยานเถระ นะแล้วก็เป็นท่านเป็นครูบาอาจารย์ในด้านพระกรรมฐานนะของพวกเรานะฉะนั้น วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันนะได้มาเจริญคุณงามความดีนะได้มาขอพรอันศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็พรเนี่ย ของพระพุทธเจ้าเนี่ยการขอพรไม่ใช่การอ้อนวอนร้องขอนะ การที่เราขอพรต่อคุณพระรัตนตรัยเนี่ยเราขอเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เหมือนเรามีพ่อแม่อยู่กับบ้านมีครูบาอาจารย์มีบุคคลที่เรารักนะท่านให้พรเรารู้สึกว่าเราชื่นใจเราอยากจะทำอะไรในสิ่งที่เราทำแล้วมีแรงบันดาลใจผลักดันให้เราเดินไปสู่จุดมุ่งหมายได้ฉะนั้นการขอพรพระรัตนตรัยเป็นการเขาเรียกว่าอธิษฐานบารมีบุญอันใดที่พวกเราทำมาแล้วทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงบัดนี้ขอบุญที่ข้าพเจ้าทำนี้จงเป็นปัจจัยให้เข้าพระนิพพานแต่ว่ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่รู้ไม่มี จงอย่าบังเกิดกับข้าพเจ้าเลยนี่ก็เป็นคำอธิษฐานที่ดีมากนะฉะนั้นวันนี้ใครมาได้อธิษฐานขอพรนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีเดี๋ยวพระอาจารย์นำขอขมาพระรัตนตรัย เพราะการขอขมาพระรัตนตรัยเป็นการปลดล็อกวิบากกรรม กรรมทางใจบางคนเราประมาทพระรัตนตรัยไปโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ บางคนอาจจะเป็นกายทำไปบางคนอาจจะเป็นวาจาทำไปบางคนอาจจะเป็นใจนึกไป บางทีพระท่านตั้งอยู่กลางแจ้งเอ๊ะใครเนาะมาสร้างพระไว้ตรงนี้บางคนบอกอ้วนไปเชียวนั่นใจไม่ดีนะนึกถึงพระไม่ดีบางคนบอกผอมไปเชียวใจไม่ดีอีกใช่ไหมโยมเนาะบางคนบอกใครมาสร้างกลางแจ้งเนี่ยเดี๋ยวนกก็ถ่ายอุจจาระปัสสาวะใส่ไม่ดีเลยเอาประมาทพระรัตนตรัยอีกเวลาที่เราเอาใจทำกรรมโยมเดี๋ยวนี้คนเอาใจทำกรรมมากแล้วประมาทพระรัตนตรัยโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการคำว่าประมาทพระรัตนตรัยเนี่ยตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ทั้งหลาย บางครั้งเราอาจจะเห็นพระท่านทำงานหรือทำอะไรโดยที่ไม่ถูกใจเราพอไม่ถูกใจเราเราก็นึกว่าท่านไม่ดีไปปรามาสท่านนะโยมนะอย่างนี้ถ้าท่านเป็นพระปุถุชนกรรมน้อยนิดหนึ่งนะแต่คำว่าเป็นพระนี่ไม่อยากให้แตะเลย นะถ้าเป็นพระอริยเจ้านี่โอ้โหกรรมหนักมากเลย หลายๆคนที่มีกรรมทางใจเขาไม่รู้กายอ่ะมันควบคุมได้นะเราไม่อยากด่าใครอ่ะเราก็ไม่ด่าได้เนาะเราสามารถทำตัวเองให้ยิ้มได้นะใช่ไหมโยมนะเราควบคุมทางวาจาได้เราควบคุมทางกายเรามีพฤติกรรมเรียบร้อยเรามีวาจาที่เรียบร้อยแต่ใจของพวกเราเนี่ยถ้าไม่ผ่านการฝึกในพระพุทธศาสนานะมันจะควบคุมไม่ได้ เราไส้ขึ้นมาในใจนะมันจะนึกใหม่เจอคนนี้เป็นอะไร เห็นไหมนี่พระอาจารย์ก็พูดตรงๆว่าความคิดของพวกเราอะ เวลาเราเป็นนักเรียนเนี่ยถ้าเราโดนฝ่ายปกครองเรียก และโดนทำโทษต่อหน้าเพื่อน ในใจ80%ด่าฝ่ายปกครองอยู่ นี่เป็นอาจารย์นะขณะเขาเป็นอาจารย์นะที่ใจทำกรรมหรือเอาใจไปคิดชั่วคิดไม่ดีนะตั้งแต่ปรามาสพระรัตนตรัยคิดอยากได้ของเขาเนี่ยอย่างบางคนเจ้าชู้เนี่ยพระอาจารย์ไปเทศหลายหลายหลายตอนมากบางคนบอกว่า ผมไม่เจ้าชู้นะ ใช่ภาษากายคุณไม่เจ้าชู้ ภาษาวาจาคุณไม่เจ้าชู้คุณควบคุมได้แต่ภาษาใจล่ะ สมมติแฟนเพื่อนมาสวยจังเลยโอ้ยแฟนเพื่อนเราสวยจังเลยถ้าเป็นแฟนเราก็ดีอ้าว ใช่ไหมโยมถ้ามันคิดไปล่ะแล้วมันมีโอกาสคิดด้วยไหมมีโอกาสคิดอ่ะ สมมติเราดูรายการทีวีเราเห็นดาราโอ้โหหน้าตาดีมาก นะเขาจะมีแฟนแล้วมีแฟนเราก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหเราอยากได้คนนี้เป็นแฟนจังเลยไปอยากได้ของเขาอ่ะ เห็นไหมใจมันก็น้อมไปแล้วแต่คนลืมไปลืมคิดไปว่าใจเนี่ยมันทำกรรมได้แล้วมันทำแบบควบคุมไม่ได้ด้วยเพราะบางทีนั่งกันอยู่อย่างเงี้ย ยังไม่รู้เลยว่าใจเรานึกชั่วตอนไหน นะบางคนชอบฟังพระอาจารย์เทศน์กับโอ้พระอาจารย์เทศน์ดีจังเลยบางคนอาจจะว่าเมื่อไหร่จะเลิกเทศน์นะจะกลับบ้านแล้ว เห็นไหมมันก็อาจจะมีเหตุอย่างนี้ได้แต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่เกิดกับที่นี่นะอาจจะเกิดกับที่อื่นก็ได้ใช่ไหมโยมนะฉันพระอาจารย์กำลังเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างให้พวกเราเห็นว่าใจมันทำกรรมง่ายมันควบคุมยากเพราะใจมันจะคิดเลยมันคิดเลยบางทีมันอยากด่ามันด่าเลยบางทีเราอาจจะเห็นพระเขาเดินธุดงค์ข้างๆทางเอ๊ะ พระจริงหรือพระเก๊เนี่ยโอ้ไม่น่าใส่บาตรเลยทำไมทำอย่างนี้อ้าว แล้วพระท่านยังไม่ทำอะไรให้เราเดือดร้อนเลยใช่ไหมนั่นก็เป็นมโนกรรมและไอ้มโนกรรมเนี่ยมันส่งกรรมยังไงรู้ไหมโยมที่ทุกๆคนเนี่ยในโลกนี้กำลังสัมผัสกับมันเขาเรียกว่าใช้กรรมทางใจ ก็คนที่เป็นแพนิคเป็นซึมเศร้าเป็นไบโพล่าไงโยม มันทุกข์ที่ใจใช่ไหมมันเศร้าที่ใจใช่ไหม ท่านพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเอากายทำกรรมอ่ะก็ใช้กรรมทางกายเราทุบเขาเขาทุบเราโอเคเสมอกันเราด่าเขาเขาด่าเราเสมอกัน ใจเราด่าเขาใจเราเศร้าเสมอกันเห็นไหมโยมฉะนั้นถ้าใครยังเอาใจทำกรรมอยู่ยังประมาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ยังอยากได้ของเขายังอยากจะเหยียบย่ำใครให้ตายให้จมดินไปอย่างเงี้ยอาฆาตพยาบาทอย่างเงี้ยนะโยมนะเราก็ต้องมารับกรรมทางใจบางทีบางครั้งนะนั่งเฉยๆใจเศร้า กังวลโอ้ทำไมเราเหมือนโดดเดี่ยวเดียวดายเลยเหมือนบางทีบางคนนะ นึกว่าคนนั้นก็จะมารักของเราทั้งที่ไม่มีใครนะที่จะมาเอาของเรานะนึกไปเองเพราะใจเราเคยสร้างกรรมไว้ก่อน ก็เลยโอ้เก็บของเก็บอะไรใหญ่เลยล็อกบ้านล็อกอะไรใหญ่เลยเคยมีข่าวบอกว่า นะไม่มีใครไปยุ่งกับเขานะแต่เขาจะ เก็บบ้านทุกวันล็อกบ้านขังตัวเองอยู่กลัวคนขโมยของ นั่นใจมันกำลังใช้กรรมเห็นไหมแล้วถ้าเราเป็นหนึ่งวันนั้นเราจะเศร้าแค่ไหนนะโยมเนาะบางคนก็เป็นอัลไซเมอร์ก็มีเป็นหลงลืมก็มีนะกรรมที่เป็นอัลไซเมอร์หลงลืมคือหนึ่งใช้ใจทำกรรมสองดื่มสุรามากมีแค่นี้ ถ้าใครดื่มสุรามากใช้ใจทำกรรมเป็นคนซึมเศร้าเป็นสมองฝ่อสุดท้ายแล้วแม้แต่คนที่เราบอกว่ารักมาก แม้ยืนอยู่ตรงหน้าเราก็จำไม่ได้แล้วถ้าวันนั้นมันมาถึงอ่ะเราจะรู้สึกยังไงรักลูกมากเลยแต่ลูกอยู่ข้างหน้าเนี่ย เธอเป็นใคร เพราะแม่ก็จำไม่ได้เหมือนกันฉะนั้นพวกเรายังมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ในวันนี้นะพระอาจารย์ขอเป็นแรงบันดาลใจเราแค่ลดละหลีกเลี่ยงจากกรรมชั่วทั้งปวงแล้วเรามาเริ่มทำกรรมดีด้วยกันการขอขมาพระรัตนตรัยเนี่ยพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงท่านบอกว่าให้เราขอทุกครั้งทุกโอกาสที่มีเวลาที่เราจะกราบพระก่อนจะอธิษฐานอะไรก็ตามเพราะกรรมมันเนี่ยมันจะได้ไม่ขวางในการสร้างความดีของเราเราอะใจมันไหลไปตอนไหนเราก็ไม่รู้ไงใช่ไหมโยมฉะนั้นที่นี่จะให้ขอขมาพระรัตนตรัยเป็นปกติเดี๋ยววันนี้พระอาจารย์นำขอขมาพระรัตนตรัยพร้อมกันเพื่อได้ให้ใจเราบริสุทธิ์ผ่องใส ทุกคนตั้งนะโมขึ้นพร้อมกัน3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต อะระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัทเมพันเต
ขมัทเมพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวารตเยนกตัง
ทวารตเยนกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัทเมพันเต
ขมัทเมพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามิพันเต
ขมามิพันเต
หากข้าพระพุทธเจ้า
หากข้าพระพุทธเจ้า
ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง
ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย
ร่วงเกินต่อพระรัตนตรัย
อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระธรรม
พระธรรม
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ในชาติก่อนก็ดี
ในชาติก่อนก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ด้วยทางกายหรือทางวาจาก็ดี
ด้วยทางกายหรือทางวาจาก็ดี
ด้วยเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็ดี
ด้วยเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็ดี
รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
รู้เท่ ไม่ถึงการก็ดี
ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระธรรม
พระธรรม
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน
ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน
โปรดอดโทษนี้
โปรดอดโทษนี้
ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า
ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ตราบเท้า
ตราบเท้า
เข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด
เข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
เพื่อบำเพ็ญความดี
เพื่อบำเพ็ญความดี
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
เพื่อให้เข้าถึง
เพื่อให้เข้าถึง
ซึ่งมรรคผล
ซึ่งมรรคผล
พระนิพพาน
พระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้
ในชาติปัจจุบันนี้
ระหว่างยังไม่ถึงประการใด
ระหว่างยังไม่ถึงแต่ประการใด
ขอความว่าไม่รู้
ขอคำว่าไม่รู้
ไม่มี
ไม่ม
จงีอย่ามีบังเกิด
จงอย่ามีบังเกิด
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
สิ่งใด
สิ่งใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
พึงได้
พึงได้
พึงมี
พึงมี
พึงเป็นไป
พึงเป็นไป
และพึงสำเร็จได้
พึงสัพผลสำเร็จได้
ในชาติปัจจุบันนี้
ในชาติปัจจุบันนี้
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ขอให้มี
ขอให้มี
ขอให้เป็นไป
ขอให้เป็นไป
และขอให้สำเร็จได้
และขอให้สำเร็จได้
โดยฉับพลัน
โดยฉับพลัน
นับแต่บัดนี้
นับแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเทอญ
เป็นต้นไปเทอญ
กราบพระรัตนตรัยนะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ
ต่อไปเราก็จะเดินทางไปที่อุโบสถแก้วนะจำลองเมืองแก้วคือพระนิพพานนะ เอาไว้ให้กับพวกเราได้สักการะ นะวัดพุทธพรหมยานเป็นวัดเดียวในโลกที่มีพระประธานเป็นพระวิสุทธิเทพปรางที่พระองค์เสด็จอยู่บนพระนิพพานแล้วก็กำลังจะดำเนินการปิด ทองคำขาวหรือแพลตินัมที่องค์ท่านให้มีความสว่างไสวงดงามนะเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชน ต่อไปในภายภาคหน้านะจะได้มีความเข้าใจนะไม่ประมาทพระรัตนตรัยเพราะว่า นะพระวิสุทธิเทพปางพระพุทธเจ้าที่อยู่บนพระนิพพานเนี่ยถ้าคนที่ไม่เข้าใจนะ เขาก็จะนึกว่าเป็นการสร้างเทวดา นะแล้วก็เลยเป็นการประมาท